The สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Triton กระบะรุ่นใหม่ล่าสุดมาในดีไซน์ที่แข็งแกร่งและดุดันมากขึ้น เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนไทยที่ชอบความทนทานและสมรรถนะสูง รุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่หมดจดให้รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ด้วยกระจังหน้า Dynamic Shield ที่โดดเด่นไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบและซุ้มล้อที่กว้างใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแกร่งที่คนไทยรักกระบะจะต้องชอบแน่นอน เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลเทอร์โบคู่ใหม่ให้กำลังสูงถึง สองร้อยหนึ่ง แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดาส่งกำลังได้อย่างนุ่มนวลและทรงพลัง เหมาะทั้งขับในเมืองที่รถติดอย่างกรุงเทพมหานคร หรือใช้งานหนักในพื้นที่ต่างจังหวัด เช่นภาคเหนือภาคอีสานระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select ซี ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่มีโหมดขับขี่หลากหลายทั้งกรวดหิมะโคลนและทรายช่วยให้ผู้ขับขี่ไทยที่ชอบลุยทางวิบาก หรือใช้งานจริงได้มั่นใจมากขึ้น ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้มีความหรูหราและสะดวกสบายขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน พร้อมหน้าปัดดิจิทัลและวัสดุสัมผัสนุ่มที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มฉนวนกันเสียง ทำให้การขับขี่บนทางไกลเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น พื้นที่เบาะหลังกว้างขึ้นเหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนทำงานที่ต้องใช้รถในทุกวันอย่างลงตัว เรื่องความปลอดภัย Mitsubishi ใส่ระบบช่วยขับขี่ใหม่ๆมาเพียบเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนก่อนการชน ระบบเตือนจุดบอดและระบบช่วยรักษาช่องทางขับขี่ ช่วยให้ผู้ขับขี่ไทยมั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะถนนในเมืองที่แออัดหรือถนนต่างจังหวัดที่ท้าทาย โครงสร้างตัวถังแข็งแรงและช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ทั้งทางเรียบและทางวิบาก สิ่งที่น่าประทับใจมากคือ Mitsubishi สามารถเพิ่มสมรรถนะในการบรรทุกและลากจูงได้มากขึ้นโดยไม่ลดทอนความนุ่มนวลขององค์การขับขี่ ช่วงล่างหลังแบบแหนบได้รับการปรับแต่งใหม่ ช่วยให้การรับน้ำหนักหนักๆสบายและมั่นคงขึ้นเหมาะกับคนไทยที่ใช้รถทั้งทำงานและใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังดูแลเรื่องการบริการหลังการขายให้สะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น เป็นข้อดีสำหรับเจ้าของรถชาวไทย ในประเทศไทยที่รถกระบะถือเป็นรถยอดนิยมและจำเป็นในชีวิตประจำวัน Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่สดใหม่เครื่องยนต์แรงขึ้นเทคโนโลยีทันสมัยและความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นเหมาะกับการใช้งานในทุกพื้นที่และทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานลุยหรือใช้เป็นรถครอบครัวสำหรับแฟนๆ Car Garage นี่คือกระบะที่น่าสนใจมากๆ ไม่ใช่แค่สเปคบนกระดาษแต่เป็นรถที่ขับขี่ได้จริง และพร้อมลุยทุกถนนของประเทศไทยอย่างแท้จริง Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถกระบะทำงานธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นรถที่ครบเครื่องทั้งความแกร่งเทคโนโลยีและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนไทยทุกคนที่ต้องการรถคู่ใจที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์